ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านป้องใต้ เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนจำนวน หกสิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเอ็ด คน ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ข้าพเจ้า นายกรทักษ์ยะตัน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนบ้านป้องใต้ ขอสรุปผลการปฏิบัติงานดังนี้ การบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ โดยมีผลที่เกิดจากการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ โรงเรียนมีหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย และหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่ปรับปรุงในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มุ่งเน้นการยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยดำเนินการโครงการพัฒนาวิชาการ และโครงการเพิ่มศักยภาพการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ด้าน โอ เน็ต เอ็น ที และ อาร์ ที ส่งผลให้ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลการทดสอบ โอ เน็ต ของชั้นประถมศึกษาปีที่ หก กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ มีคะแนนสูงกว่าระดับประเทศ มีหลักสูตรปฐมวัยที่เสริมสร้างพัฒนาการเด็กทั้ง สี่ ด้าน มีการนิเทศ ติดตาม ตามปฏิทินการนิเทศอย่างชัดเจน การกำกับติดตามจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และจัดให้มีโครงการห้องเรียนคุณภาพจำนวน เจ็ด ห้องเรียน การบริหารจัดการสถานศึกษาสำหรับตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โดยมีผลที่เกิดจากการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาสมรรถนะอย่างรอบด้าน คิดเป็นร้อยละร้อย อาทิเช่น การอบรมพัฒนาบุคลากรทางการศึกษา ด้านจิตวิทยา เพื่อการเรียนรู้ เพื่อปฏิบัติหน้าที่เครือข่ายนักจิตวิทยาประจำโรงเรียน การอบรมเชิงปฏิบัติการหลักสูตร เอ ไอ Literacy การประยุกต์ เอ ไอ เพื่อการศึกษาและอาชีพในยุคดิจิทัล การอบรม กิจกรรมทบทวน และฝึกซ้อมแผนเผชิญเหตุ รองรับสถานการณ์ภัยพิบัติ โครงการดูแลช่วยเหลือนักเรียน และความปลอดภัยในสถานศึกษา การประชุมชี้แจง ซักซ้อมความเข้าใจเกี่ยวกับรายงานตรวจสอบ และจัดเก็บแบบรายงานผู้สำเร็จการศึกษา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน การอบรมและการนำเสนอผลงานวิชาการ ภายใต้โครงการการจัดการเรียนการสอนรายวิชาแบบบูรณาการ โดยใช้สเต็มศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการสอนของครูในโรงเรียนชายขอบ จังหวัดเชียงราย โดยมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง การอบรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา หลักสูตรการใช้ เอ ไอ เพื่อผลิตสื่อการเรียนการสอนยุคใหม่ และการอบรม โครงการเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารเพื่อพัฒนาการเรียนการสอน กิจกรรม One Teacher Thailand สองพันยี่สิบห้า ในหัวข้อ Botnoi Voice for Education โรงเรียนมีโครงการผลิตสื่อเพื่อการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และโครงการเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารที่ให้ครูได้ใช้เทคโนโลยีการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี พร้อมทั้งใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย จัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียนให้มีโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ดำเนินโครงการส่งเสริมอนามัยเพื่อการดูแลเรื่องสุขภาพอนามัยของนักเรียน และดำเนินการช่วยเหลือผู้เรียน ตามความต้องการจำเป็นอย่างทั่วถึง เช่น ช่วยเหลือเรื่องทุนการศึกษา โดยมีการเยี่ยมบ้านนักเรียนครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การบริหารจัดการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โดยมีผลที่เกิดจากการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ โรงเรียนมีการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ด้วยนวัตกรรมการบริหาร คือ รูปแบบการบริหารแบบมีส่วนร่วม พี ที Team Model ดังนี้ P Participate การมีส่วนร่วม มีส่วนร่วมคิด ร่วมวางแผน โดยมีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ร่วมกับคณะครู เพื่อร่วมคิด ร่วมวางแผนในการพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง T Teamwork การทำงานเป็นทีม ร่วมดำเนินการ โดยผู้บริหารและครูดำเนินกิจกรรมต่างๆ ในการพัฒนาผลสัมฤทธิ์และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน อาทิ การจัดค่ายคุณธรรมจริยธรรม พร้อมทั้งจัดประสบการณ์ให้กับเด็กมีพัฒนาการครบทั้งสี่ด้าน มีการจัดสภาพแวดล้อม ปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน และปรับปรุงซ่อมแซมระบบไฟฟ้าทั้งภายในและภายนอกอาคาร โดยได้รับงบประมาณจากสพท.จำนวน สี่แสนเก้าหมื่น บาท จัดให้บริการเทคโนโลยีสารสนเทศ ทุกรูปแบบที่เอื้อต่อการเรียนรู้ และมีการจัดแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา T Technology การบริหารงานโดยใช้เทคโนโลยีในการบริหารจัดการในทุกงานทั้งในด้านการบริหารจัดการ สี่ ฝ่ายงาน และการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน E Exchange มีส่วนร่วมพัฒนาร่วมสนับสนุน โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันทั้งภายในและภายนอก ได้แก่ ส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมอบรมพัฒนาตนเอง A Accountability บุคลากรทุกคนมีจิตสำนึกและความรับผิดชอบในหน้าที่ โดยเอาใจใส่ มุ่งมั่นในงานที่รับผิดชอบ สำเร็จตามวัตถุประสงค์ ร่วมรับผิดชอบในภารกิจและเป้าหมาย วางแผนการดำเนินงาน และปฏิบัติจนบรรลุวัตถุประสงค์ เป้าหมาย รับรู้ วิเคราะห์ และประเมินสถานการณ์ สภาพปัญหา และสภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก และมีการวางแผนเตรียมรับสถานการณ์ต่างๆ ได้อย่างเหมาะสม M Morality บุคลากรทุกคนมีคุณธรรมจริยธรรมที่สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ นอบน้อม ยิ้มง่าย ไหว้สวย ของพวกเราลูกน้ำเงินขาว จากการบริหารบนการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์ ด้วยนวัตกรรมการบริหารแบบมีส่วนร่วม พี ที Team Model ของโรงเรียนบ้านป้องใต้ ในการขับเคลื่อนสู่ความสำเร็จ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสุข ครูมีความสุข ผู้บริหารมีความสุข และผู้ปกครองมีความสุข และโรงเรียนมีการประชาสัมพันธ์หลากหลายช่องทาง อาทิ Facebook และเว็บไซต์ของโรงเรียน การแสดงนิทรรศการสู่สาธารณชน เพื่อเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความสำเร็จของการดำเนินงาน และให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง รับทราบทั่วถึง การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โดยมีผลที่เกิดจากการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ โรงเรียนได้รับความร่วมมือจากผู้บริหาร ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชนในเขตบริการ เครือข่ายศิษย์เก่า และผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการระดมทรัพยากร ด้วยการจัดผ้าป่าสามัคคี เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผู้ปกครองมาสนับสนุนงบประมาณในงานเลี้ยงอาหารกลางวัน ให้กับนักเรียนเนื่องในโอกาสต่างๆ การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ โดยมีผลที่เกิดจากการดำเนินกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ ข้าพเจ้านำองค์ความรู้จากการร่วมรับฟังการบรรยาย การส่งเสริมและเตรียมความพร้อม สู่การยกระดับสมรรถนะ ความฉลาดรู้ของผู้เรียน ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากท่านรองเลขา คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ดอกเตอร์เกศทิพย์ สุภาวนิช ณ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง องค์ความรู้จากการอบรมโครงการจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการรายวิชา โดยใช้สเต็มศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการสอนของครู องค์ความรู้การอบรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา หลักสูตรการใช้ เอ ไอ เพื่อผลิตสื่อการเรียนการสอนยุคใหม่ มาใช้ในการบริหารงานในสถานศึกษาให้มีประสิทธิภาพ ตั้งแต่การเตรียมความพร้อม เปิดภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามนโยบาย เรียนดีมีความสุข ตลอดจนนำมาใช้ในการพัฒนาครูในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ส่งผลให้เด็กปฐมวัยมีพัฒนาการที่ดีขึ้น ครูจัดกิจกรรมการเรียนรู้ส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดีขึ้น อีกทั้งโรงเรียนได้ดำเนินการตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ และนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีผลงานที่ประสบผลสำเร็จดังนี้ หนึ่ง โรงเรียนผ่านเกณฑ์การประเมินการเสริมสร้างความปลอดภัยรอบด้านในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สอง โรงเรียนมีผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ สูงกว่าระดับประเทศ สาม ผู้บริหารได้รับโล่รางวัล บุคลากรต้นแบบแห่งชาติ คนดีของสังคม ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สาขาผู้บริหารสถานศึกษาแบบอย่างที่ดี จากสมาคมเพื่อการศึกษาทางไกล สี่ นางรำไพนันตะ ได้รับโล่รางวัล ครูผู้นำการเปลี่ยนแปลงระดับจังหวัด และระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ โครงการการจัดการเรียนการสอนรายวิชาแบบบูรณาการ โดยใช้สเต็มศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการสอนของครูในโรงเรียนชายขอบจังหวัดเชียงราย โดยมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง ห้า รางวัลเหรียญทองอันดับหนึ่ง การแข่งขันเล่านิทาน ประเภทนักเรียนออทิสติก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง หก รางวัลเหรียญทองระดับสอง การแข่งขันวาดภาพระบายสี ประเภทนักเรียนออทิสติก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง เจ็ด รางวัลเหรียญทองอันดับสี่ การแข่งขันประกวดภาพยนตร์สั้น ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก การแข่งขันศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ในการบริหารแบบมีส่วนร่วมของโรงเรียนบ้านป้องใต้ ทำให้ผู้เรียนเรียนดีมีความสุข สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มุ่งให้โรงเรียนเป็น องค์กรคุณภาพ สร้างคนดีมีความสุข